สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันอีกครั้งกับ ช่องที่จะพาคุณไปทำอะไรแปลกๆนะครับผม แล้วก็ทำอะไรตามใจฉันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาดูการปลูกกล้วยนะครับผม วิธีการและก็การปลูกกล้วยของผมนะครับ คุณอาจจะเห็นหลายๆคลิปสอนวิธีการปลูกกล้วยนะครับ แต่วันนี้คลิปนี้ก็จะสอนคุณปลูกกล้วยเช่นกันนะครับ กล้วยวันนี้เราจะปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ หลังจากเราปลูกนะครับ ไว้ในสวนเนี่ยอย่างนี้นะครับ มาหลายปีแล้วนะครับ พอหลายปีเข้านะครับ มันจะออกลูกออกดอกออกผลให้คุณแล้วนะครับ หลังจากนั้นกล้วยพวกนี้ก็จะขึ้นโคนครับ อย่างนี้นะครับผม พูดง่ายๆคือโคนกล้วยจะขึ้นมาเหนือผิวดินนะครับ เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องแยกเอาหน่อนะครับ คือส่วนที่เป็นหน่อกล้วยเนี่ยครับ ไปปลูกใหม่ เพื่อให้กล้วยนั้นนะครับ ได้มีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ออกเครือได้เยอะๆมากขึ้น อย่างนี้นะครับ อันนี้ออกเครือแล้วนะครับเนี่ย <coughs> ทีนี้เราก็มาดูเลยครับว่าวิธีปลูกเป็นยังไงนะครับ กล้วยนะครับที่เราจะเอามาก็เอาประมาณสักประมาณนี้ครับลำต้นก็ประมาณนี้นะครับ พอดีมีใบนะครับ ใบเลี้ยงที่สมบูรณ์นะครับ เลือกต้นที่ขนาดนะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณสัก 25 เซนหรือ 30 เซนนะครับ แล้วก็ขุดหลุม หลุมนี้ประมาณ 1 ศอกครับ ลึกลงไป 1 ศอก แล้วก็โรยปุ๋ยขี้วัวหรือขี้ควายนะครับผม รองพื้นสักหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้ <coughs> ระหว่างที่เราปลูกไว้เนี่ยนะครับ มันจะได้มีสารอาหารนะครับ เลี้ยงลำต้นให้เจริญเติบโตนะครับ ก่อนปลูกเราต้องนะครับ เอานะครับ พวกนี้นะครับ ก็คือรากของมันเนี่ยครับ ออกก่อนนะครับผม หลายคลิปบางคลิปนะครับ ที่ผมไปศึกษามาดูมา บางคนนะครับ เขาก็ไม่เอาออกนะครับ เขาก็ปลูกเลยนะครับ แต่วิธีการมันก็ปลูกได้ครับ แต่ว่าจะให้ผลดีหรืออย่างไงนั้น อันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ลักษณะของผมและการปลูกของผมนะ ผมจะทำอย่างนี้ครับ คือเอาตัวนี้ เอารากเอาอะไรออกก่อนนะครับผม คือการเอาออกก็คือใช้มีดเลยครับผม ถากออกเลยครับนี่ ปาดออกตัดออกเลยครับ แล้วก็จะเหลือแค่ต้นกล้วยกับไอ้นี่นะครับ หัวกล้วยนะครับ ตรงเนี้ยคือเหง้ากล้วยนี่แหละครับ หลังจากนั้น เราก็เตรียมหลุมครับ เตรียมหลุมก็คืออย่างนี้นะครับ เตรียมหลุมก็คือขุดหลุม ขุดหลุมให้ได้ขนาดแล้วได้พอประมาณนะครับ ถ้าเราขุดตื้นนะครับ กล้วยมันก็จะขึ้นโคนเร็วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือมันจะหน่อกล้วยจะขึ้นเร็วนะครับ พอหน่อกล้วยขึ้นเร็ว มันก็จะทำให้แก่เร็วแล้วต้นกล้วยก็จะไอ้เครือของกล้วยเนี่ยจะได้น้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราขุดลึกแบบอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ชะลอการแตกหน่อของกล้วย แล้วก็ต้นกล้วยก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ หลุมเนี่ย เราต้องขุดให้ลึกครับ ขุดให้ลึกเข้าไว้ครับผม ถ้าเท่าที่ลึกได้นะครับ และพอประมาณนะครับ ไม่ประมาณ 1 ศอกอย่างที่ผมว่านะครับ ความลึกนะครับ แล้วก็โรยปุ๋ยขี้วัวขี้ควายกันแล้วแต่ว่าแต่ละคนเขาจะทำยังไงนะครับ นี่ก็ต้องเอารากออกครับ ที่สำคัญต้องเอารากออกนะครับ ตัดรากออก ส่วนอุปกรณ์ที่ผมขุดก็จะมีเนี่ยครับ เสียมนะครับ เพราะว่าบนดอยนั้นดินจะเป็นดินดำครับ แต่ว่าเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเดียวนะครับเนี่ย มันจะออกเหนียวๆหน่อยนะครับ ดินนะครับ ดินมันออกจะเหนียวๆนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเราควรจะมีหนึ่ง กะลาครับ กะลามะพร้าวช่วยได้มากเลยครับ ในการตักดินพวกนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตักเศษหิน ซึ่งเนี่ยในเนี่ยครับ มันเป็นดินบนดอย มันจะมีเศษหินนะครับ ขุดลึกไม่ได้ เจอบางที่นะครับ มันเป็นดินมันก็สามารถที่จะขุดลงลึกได้ แต่บางที่มันมีหินอย่างนี้ เราก็ต้องใช้เนี่ยครับ ค้อนนะครับ ทุบทุบทุบหน่อยนะครับ แล้วก็งัดออกเลยครับ ดินนี้ หินนี้มันเป็นหิน เขาเรียกว่าหินทรายนะครับ หินทรายพวกนี้เอาไปประโยชน์ก็มีครับ พวกนี้จะเอาไปกรองน้ำก็ได้ครับ สำหรับใครที่ต้องการทำเครื่องกรองน้ำก็เอาไปรองพื้นกรองน้ำได้ เพราะว่ามันจะเกาะพวกเศษ เขาเรียกว่าเศษฝุ่นเศษอะไรที่มันละเอียดได้ดีนะครับ ถุงมือนะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับที่สำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้เล็บคุณไม่ดำนะครับ แล้วก็มือคุณก็จะสะอาดขึ้น แต่ถ้าเราใช้มือเปล่าเนี่ย มันก็จะทำให้เนี่ยครับ อย่างเงี้ย มือเราก็จะลอกนะครับ พอกระแทกเข้าไปเยอะๆนะครับ เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ แล้วก็มีเสียมครับ นี่เสียมแล้วก็ จอบนะครับ ต่อไปผมจะปลูกให้ดูเลยนะครับ ว่าวิธีการปลูกของผมปลูกยังไง ขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราก็จะยกต้นกล้วยนะครับ ลงเข้าไปเลยครับ ลงพื้นเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ ใช้ กะลานะครับผมกะลาในส่วนนี้นะครับ โกยดินเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องผสมแล้วนะครับ ปุ๋ยเพราะว่าข้างล่างมันเป็นหิน เราก็เอาปุ๋ยรองพื้นแล้วก็เอากะลานี่กวาดดินลงไปเลยครับ แล้วก็ ให้มันตั้งได้นะครับ พอประมาณ พอประมาณนะครับ หลังจากนั้น เราไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องเอาดินส่วนนี้นะครับ เพราะว่าที่ของเรามันเป็นที่ลาดชันลงมานะครับ เราก็ เอาหน้าดินนะครับ ส่วนที่เป็นสารอาหารโปรตีน หน้าดินเนี่ยครับ ขูดลงไปนะครับ เอาหินขึ้นมานะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ หญ้าที่ ลงไปด้วยระหว่างที่เราเซาะหน้าดินนี่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย มันก็จะเป็นการ กวาดเอาเศษ ปุ๋ย จุลินทรีย์ สารอาหารต่างๆ ที่อยู่หน้าดินนะครับ ลงไปแทนนะครับ แค่นี้ครับ นี่เราก็ เหยียบลงไปหน่อยนะครับ ให้มันแน่นๆ เพื่อที่จะทำให้ต้นกล้วยของเรา เวลาฝนมาหรือว่า ลมพัดมานะครับ มันก็จะได้ แข็งแรง นะครับ ไม่ล้ม เราก็เหยียบๆหน่อยนะครับ นี่การปลูกกล้วยครับ แค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกปลูกอย่างอื่นมันดูแลยากครับ กล้วยนี้ถือว่าดูแลง่ายที่สุด แล้วก็ใช้ประโยชน์ตั้งแต่ลำต้นจนถึงใบนะครับ ต้นกล้วยเนี่ย แม้แต่หน่อนะครับ หรือว่าโคนก็สามารถไปทำอาหารหรือไปแกงทำกับข้าวทำอะไรกินได้ครับ ผมก็เลยอยากให้เราเข้าใจว่ากล้วยปลูกไว้เถอะครับ ดีที่สุดแล้ว ไม่มีพืชชนิดไหนที่จะมีประโยชน์เท่ากับต้นกล้วยแล้วครับ แล้วก็ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ผลออกมาก็ประโยชน์เยอะครับ ประโยชน์เยอะกล้วย เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อย นี่คือต้นแรกครับ ที่เราจะปลูกเสร็จนะครับ เราก็เหยียบไว้เลยครับ นี่เป็นการปฏิบัติจริงนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เหยียบเลยครับ ไม่มีปัญหา นี่เรียบร้อย การปลูกกล้วยนะครับผม <coughs> ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เนี่ยเวลาเราปลูกมันก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเราเลือกพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ ในการปลูกกล้วย วันนี้นี่ประโยชน์นะครับ ส่วนอีกสองหลุม ก็เดี๋ยวผมจะปลูกให้เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการลงทุนที่น้อยแต่ให้ผลมหาศาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่าลาก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผม ไม่ว่ายังไงก็ต้องลาไปก่อนครับ เดี๋ยวจะปลูกกล้วยมันเสร็จครับ สวัสดีครับ